โรคหลอดลมอักเสบ เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบเยื่อบุของหลอดลม ทำให้เยื่อบุหลอดลมบวม และมีเสมหะอุดหลอดลม ผู้ป่วยบางราย หลอดลมบวมมาก และมีเสมหะมาก ทำให้เกิดลักษณะเหมือนโรคหอบหืด โรคหลอดลมอักเสบ มักพบร่วมกับการอักเสบของทางเดินหายใจส่วนอื่นด้วย เช่น ไข้หวัด ไซนัสอักเสบ หรือปอดอักเสบ
สวัสดีค่ะ สมพิศ ศรีอุดมวัฒน์ อายุ 61 ปี ค่ะ ป่วยด้วยโรคหลอดลมอักเสบ เป็นมาเป็นเวลานานมาก อาการเริ่มแรกที่เป็นก็คือมีเป็นหวัดบ่อย แล้วก็ไอที่ทรมานก็คือในเวลากลางคืนเราจะนอนไม่ได้ ครึ่งนั่งครึ่งนอน ต้องผูกมาสเวลาออกไปไหนก็ต้องใช้ผ้าปิดจมูกตลอดเวลา เราก็หาหมอที่ของโรงพยาบาลนะคะ แล้วเขาก็ให้มีไปดมยาและพ่นยาค่ะ ไปพ่นยา มันก็หายเป็นช่วงระยะเวลาแล้วก็เป็นต่ออีก พอเป็นต่อเนี่ยเราก็หมอก็ ให้ยาพ่นอีก2 ครั้งก็ยังไม่หาย หลังจากนั้นเราก็ มาพบเซอร์นิตินค่ะ การเริ่มทานเซอร์นิตินครั้งแรกเนี่ยทานสีม่วง แล้วก็สีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็วิสการ์ด ช่วงจังหวะนั้นน่ะไอมากๆเนี่ยหยุดค่ะ ทานหยุด 3 วันเนี่ยหยุดเลยค่ะ น้ำมูกหรือว่าหวัดที่เป็นอยู่ไม่มีอีกเลย ค่ะ แล้วก็ เราก็ ทานมาเรื่อยๆในระยะเวลาที่ 3 ปี เป็นเวลา 3 ปีค่ะ ณ ถึงตอนนี้เราก็ รู้สึกว่าประทับใจมาก แล้วก็ยัง กินใช้ตัวนี้ต่อ แต่ว่าเป็นระยะเป็นการห่างออกไป ออกนอกบ้านก็ไม่ต้องใช้ผ้าปิดจมูกอีกเลย ตอนนี้เราก็ไม่เป็น นะคะ ไม่มีไอ ไม่มีเหนื่อย
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.